พี่น้องเบิ่งยายนงได้หอยเชอรี่ นี่จะต้มกินกับตำถั่วพี่น้องเอ้ยเบิ่ง บ่หน่วยใหญ่ดอกหน่วย หน่วยพอดีเนี่ยพี่น้อง หอยเชอรี่ ยายนงกำลังจะต้ม หน่วยใหญ่ก็มีจะต้มกินกับตำบักหุ่ง ตำบักถั่วตำบักหุ่งนี่ โอ้หน่วยหน่อยมันออกหอยหน่วยหน่อยมาก พี่น้อง เดี๋ยวยายนงเอาไปต้มกันเด้อยายนงไปล้างกัน ล้างยายนงไปต้ม นะคะ ได้หลายหลาย เป็นกะละมัง หอยเชอรี่บ่บาแต่ผู้ใดเนาะได้หลายคัก เต็ม หลายคักหอยเชอรี่ยายนงไปต้มกันจ้า